90% ของปัญหาที่ผู้หญิงมีในความสัมพันธ์มันมาจากการที่ เรารู้สึกว่ามันไม่ถูก ต้องหรือเราไม่ถูกรักนั่นเอง ถ้าอยู่ดีๆผู้หญิงรู้สึกงอนโกรธหรือเปลี่ยนใจไม่อยากไปไหนกับเราแล้ว ผู้ชายจะชอบอยากรู้เหตุผลว่าทำไมไม่อยากไปทำไมถึงโกรธ อันนั้นเป็นขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่1ผู้ชายต้องทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ถูกรักและเต็มไปด้วยความรัก แล้วผู้หญิงจะบอกผู้ชายเอง แล้วผู้หญิงก็จะเปลี่ยนใจแล้วก็ไปกับคุณผู้ชาย การที่คุณตั้งคำถามให้ผู้หญิงตอบว่าทำไมถึงรู้สึกไม่ดี ตอนนั้นผู้หญิงก็จะยิ่งโกรธเพราะตอนนั้นผู้หญิงกำลังไปกับอารมณ์ แต่ถ้าคุณทำให้เขามีความสุข แล้วก็ เขา ก็จะใช้ สมองส่วนที่เป็นเหตุผลตอบคุณทันที ลองไปใช้เทคนิคนี้กันดูนะคะ เวลาที่ผู้หญิงงอน หรือเราชวนไปดูหนังแล้วอยู่ดีๆเขาเปลี่ยนใจไม่ไปเนี่ย แสดงว่าเขากำลังต้องการความรัก จากคุณนั่นเอง เทคนิคนี้มัน work มากเลยนะคะ ลองทำดู แล้วทุกคนจะกลับมาบอกก้อยว่ามัน work จริงๆ ทุกครั้งที่ มีอะไรสักอย่างเกิดขึ้น แล้ว ผู้ชายเข้าไปให้ความรักกับแฟนคุณอะ สาวๆที่งอนหรือโกรธอยู่ หรือเปลี่ยนใจไม่อยากไปเที่ยว ไปดูหนังไปกินข้าวกับเรา จริงๆมันไม่ใช่ว่าผู้หญิงไม่อยากไปดูหนัง ไม่อยากไปกินข้าว เราแค่อยากให้ผู้ชายมาใส่ใจ หรือทำให้เรารู้สึกว่าคุณรักเรา ถ้า คุณผู้ชายสัมผัสได้ว่าผู้หญิงน้อยใจอะไรสักอย่างเราไม่บอกคุณเนี่ย อยากให้คุณผู้ชายรู้ไว้นะคะว่าผู้หญิงกำลังขาดความรัก ผู้ชายต้องให้ความรักกับผู้หญิงก่อน คุณต้องจำไว้ว่าผู้หญิงอะ เปลี่ยนอารมณ์ง่ายมาก เปลี่ยนจากอารมณ์ดีไปเป็นอารมณ์เสียได้ง่าย และก็เขา ก็จะสามารถเปลี่ยนอารมณ์จากอารมณ์เสียไปเป็นอารมณ์ดีได้อย่างง่ายเหมือนกันค่ะ ก้อย คิดว่า คลิปนี้จะสามารถ ให้คุณนำไปใช้กับคนที่คุณรักเพื่อง้อสาวๆกันนะคะ อย่าลืมให้ความรักกับเธอก่อน ค่อยไปถามเหตุผลว่างอนเพราะอะไร เปลี่ยนใจเพราะอะไร ไม่ไปกินข้าวด้วยเพราะอะไร ทำไมถึงไม่อยากไปดูหนัง ทำไมถึงไม่อยากไปหา อย่าลืม ใส่ใจกันและกันในวันที่ยังมีกันและกันอยู่นะคะ เห็นคุณค่าของกันและกันในวันที่ยังมีกันและกัน เติมเต็มความรักให้กันและกันในวันที่ยัง มีความรักกันอยู่ อย่าให้ความรักมัน expire หมดอายุนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาใจไปเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ